และแล้วก็ถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ที่น้องทุเรียนจะต้องอยู่แบบเดี่ยวๆซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ปลูกทุเรียนบนแปลงพริกไทยแล้วก็ยังเก็บเกี่ยวผลผลิตจากพริกไทยอยู่ประมาณ4 ปีพอน้องทุเรียนเขาเติบโต ให้ลูกเป็นปีแรกนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ เราก็ต้องรีบเอาพี่เขาออกก่อนที่น้องจะถอดกิ่งล่างครับ นี่เป็นพริกไทยที่ปลูก เลี้ยงทุเรียนมานะครับตั้งแต่ช่วงแรกแล้วก็สังเกตนะครับกิ่งล่างเนี้ยของทุเรียนเนี่ยเขาก็จะเริ่มสุดแล้วฮะตรงนี้ฮะ เขาจะมาเริ่มมาชนพริกไทยแล้วนะครับกิ่งบนก็ชนพริกไทยแล้วเพราะว่าอายุเขาได้นะแต่ว่าดูผลนะครับ ก็คืออันนี้เป็นชุดที่ตัดไปบ้างแล้วนะครับชุดสีน้ำเงินนะฮะรอยตัดไปบ้างแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแต่เชือกแดงนะครับ ซึ่งเชือกแดงเนี่ยก็จะมาสัก สิ้นเดือนก็จะตัดนะครับแต่ว่าคือวันนี้เราจะเอาพริกไทยออกนะครับ ก็ให้ดูตรงที่ว่ายังมีพริกไทยอยู่ก่อนนะครับ นี่ฮะแปลงดูภายนอก ก็จะเป็นสภาพที่มีพริกไทยอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่เอาออกเนี่ย จะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ พริกไทยช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเริ่มจะได้ดอกนะครับถ้าเกิดเราไม่รีบเอาออกตอนเนี้ยนะครับพริกไทยก็จะได้ดอกก็จะเป็นช่วงที่ว่า อาจจะเสียดายหรืออาจจะ อยากจะเอาไว้อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจรีบเอาออกซะก่อนนะครับ เนี่ยครับ นี่จะเป็นรุ่นที่2ที่กำลังรอตัดสิ้นเดือนนะครับ นี่ก็ตรงนี้ก็ปลายกิ่งของทุเรียนก็โดนเหมือนกันนะชนเหมือนกัน ครับ เดี๋ยวมาดูสภาพที่เขากำลังตัดออกนะครับ ซึ่งพอเกี่ยวเสร็จปุ๊บนะฮะสภาพจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เนี่ย ก็นี่คือต้นที่เอากิ่งพริกไทยออกแล้วนะครับก็จะเหลือแต่เฉพาะเสาพริกไทย สังเกตดูว่า บริเวณปลายกิ่งนะครับเนี่ยพอเอากิ่งพริกไทยออกเสร็จปุ๊บนะครับ กิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับเขาจะต้องกางออกได้แล้วก็ข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะ เรียกว่า ก็จะกางได้ช้าลง นะครับกิ่งล่างจะกางออกได้ก็จะรับแสงเป็นรูปฉัตรได้ค่อนข้าง เรียกว่ากิ่งล่างไม่ถอดครับ พอกิ่งล่างไม่ถอดปุ๊บนี่เราก็จะได้ลูกค่อนข้างจะทุกกิ่งนะคือข้อดีของการที่เรา เอาพืชที่คุมออกนะครับ แต่สังเกตนะครับช่วงแรกนะครับให้ดูกิ่งว่ากิ่งล่างเนี่ย ตอนที่เรายังมีพริกไทยอยู่นะฮะกิ่งล่างก็จะเล็กใช่ไหมฮะ แล้วกิ่งบนเนี่ยคือกิ่งบนเนี่ยเขา หาแสงได้นะครับ เขาก็จะออก นะครับ ออกข้าง ซึ่งกิ่งบนเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยแบบนี้ไว้นานๆนะครับกิ่งบนเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะตัดยอดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะตัดยอด ก็จะกิ่งใหญ่สังเกตว่ากิ่งบนจะกิ่งใหญ่นะครับ ถ้ากิ่งล่างกิ่งเล็กนะครับ กิ่งบนกิ่งใหญ่เนี่ย มีโอกาสล้มค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าลมจะพัด แล้วลูกก็จะติดบริเวณด้านบนมันจะหนักอยู่ด้านบนครับเวลาลมพัดก็ข้างล่างก็จะเบาก็จะไม่สามารถถ่วงน้ำหนักกันได้นะครับนี่คือข้อดีของการ เอาพืชที่ปกคลุมทุเรียนในช่วงแรกออกนะครับ เนี่ยพอเราออกปุ๊บมันจะโล่งฮะ โล่งก็จะง่ายต่อการจัดการ เรื่องโรคเรื่องแมลงครับการพ่นยาก็จะง่าย เนี่ยครับเนี่ยถ้าเกิดว่า สังเกตนะครับช่วงล่างเนี่ยฮะกิ่งเนี้ยเขาพยายามทะยานออกนะครับ ซึ่งพอถ้าสังเกตดูต้นนี้ถ้าเกิดว่าพริกไทยเขาไม่มีกิ่งนะฮะ ทุเรียนเขาก็จะออกได้แต่ถ้าเกิดว่า อันที่มีกิ่ง พริกไทยนะครับ เขาก็จะเริ่มชน กิ่งล่างก็จะเริ่มมีปัญหานะครับอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราได้ทำการตัดออกเนี่ยฮะสภาพนี้ พอเราตัดออกเสร็จนะครับสังเกตได้ว่ากิ่งทุเรียนข้างหน้านะครับเขาจะเริ่มแยงมาที่ปลายของเสาพริกไทย นะครับถ้าข้างล่างนี้เอาพริกไทยออกปุ๊บนะครับ ก็จะส่งผลให้ กิ่งทุเรียนเขากลางได้ดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอในมุมนี้นะครับถ้าเกิดเราพริกไทยออกเสาพริกไทยออกด้วยนะครับ ก็กิ่งก็อาจจะออกมาได้อีกซึ่งขนาดทรงพุ่มนะครับ ดูระยะจากต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ มันจะถึงต้นนี้นะครับก็ระยะห่างก็ กว้างพอสมควรนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลดีนี่อันนี้คือเทียบเป็นระหว่างร่องนะครับ เนื้อที่ ก็กว้างอยู่นะครับจากตรงนี้นะครับมุมนี้ ได้1ต้นนะครับ2ต้นนะครับแล้วก็นู่น1ต้น ซึ่งพื้นฐานเนี่ยด้วยความที่ว่าเราปลูกในแปลงพริกไทย ระยะมันก็เลยห่างนะครับแล้วเมื่อเอาพริกไทยออกนะครับ เนี่ยสังเกตได้ถ้าเกิดว่าเรามี พอเราพริกไทยออกนะครับเขาก็จะพุ่มเขาจะขยายขึ้น โอเคแล้วนี่ก็อีกประมาณ20กว่าวัน ก็จะได้ทำการตัดออกนะครับ ถ้าเราเอาออกช่วงนี้นะครับ ถามว่าช็อกไหม ไม่ช็อกแน่นอนครับเพราะว่าเรามีการให้น้ำมาเป็นระยะแล้วก็เรามีการจัดการเรื่องการให้ธาตุอาหารทางใบแล้วก็ทางดินมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็นี่ครับมีการ ใช้เชือกดึง ที่โคนนะครับ ซึ่งทำให้รากไม่ค่อยขยับนะครับช่วงที่ว่ามีลูกนะครับ ใช้เชือกมุม4มุมนะครับ ซึ่งลูกเยอะขนาดนี้นะครับก็ยังไงก็ไม่ขยับนะเพราะว่าเราผูกไว้แน่น เมื่อรากไม่ขยับนะครับ เมื่อโคนไม่ขยับนะครับรากก็จะทำการ หาอาหารได้นะครับแล้วก็ ใช้ในการเลี้ยงลูก ได้พอเราเอาพืชคุมออกแล้วก็ให้น้ำเยอะนิดนึงนะครับเช็คความชื้นอยู่เรื่อยๆก็จะสามารถทำให้ทุเรียนเติบโตแล้วก็ ก้าวข้ามไปสู่ช่วงเตรียมใบได้อย่างไม่ยากครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ แจกแจงให้ฟังนะครับเรื่อง การปลูกทุเรียนในพืชที่คลุมนะครับเรียกว่าปลูกเป็นพืชอาศัยนะครับเมื่อวันหนึ่งเขาเติบโต ก็จำเป็นจะต้องเอา พืชที่ปกคลุมออกให้เขาอยู่แบบเดี่ยวๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะมีปลูกอะไรเป็นพืชแซมก็ควรเป็นพืชที่ไม่สูงนะครับเป็นพืชแบบขนาดเล็กๆนะฮะอย่างเช่นพืชผักอะไรต่างๆก็พอปลูกได้นะครับ โอเคครับ